อย่างน้อยคนในชุมชนได้กินอาหารปลอดภัยเนาะกินไข่ครับ แล้วมันก็ตอบโจทย์แบบว่าตลาดต่างนอกอ่ะเปิ้นก็อยากกินแบบอาหารที่ปลอดภัยเพราะว่าทุกวันเนี่ย
ฮ้อนเนาะ
ไอเป็นไข่เป็นอย่างครับถ้าตามท้องตลาดเนาะมันจะมีสารเร่ง มันจะแบบปรับฮอร์โมนคนอ่ะเหมือน อย่างเป็นแม่หญิงอ่ะฮอร์โมนจะมาพิษมาก่อน
ของอยู่ไหนล่ะ
มันเป็นสารเร่งอะครับ แต่ว่าเขาคิดว่าเอออย่างน้อยในชุมชนเขาได้กินนะเขาก็เลยกระจายไปแบบขายไปข้างนอก
ของมันอยู่ด้วย
จากกลุ่ม สิบห้า คนนะครับเดี๋ยวนี้จะเป็นทั้งตำบลนะครับ เอาแบบคนสูงอายุเนาะเพื่อเพิ่นมาเลี้ยงไก่ทำไมถึงเลี้ยงไก่ได้ครับ เพราะว่า ไก่เนี่ย มันบ่ได้แบบออกแหงอย่างนั้นครับอย่างน้อยก็คือว่าคือน้ำ เปลี่ยนน้ำเนาะคืออาหารเก็บไข่ครับ จาก แบบว่ามีเฉพาะไก่ไข่เดี๋ยวนี้เขาขยายเป็นไก่เนื้อครับ ไก่ไก่ไข่อ่ะมีอยู่หนึ่งพันสองร้อยตัวเดี๋ยวนี้เซ็นทรัลเปิ้นจะมาแบบ มาช่วยเนาะช่วยในชุมชนแปดร้อยตัวจะให้มันครบสองพันเพราะตลาดเขามีไปกว้างละอีกอ่ะเขาจะส่งไปที่ท็อป
วันนี้ ได้ยินแล้วเสียงไก่
ไปที่เซ็นทรัลอย่างเงี้ยครับ แล้วส่งไปกรุงเทพตัวเอง แล้วก็ไก่ไก่เนื้อนะครับ เขาจะผลิตกุเตอร์ได้ผลิตอ่ะอาทิตย์ละหนึ่งร้อยตัวส่งให้เปิ้ลเนาะ แล้วนี่เปิ้ลจะเอาอาทิตย์ละห้าร้อย
มีถิ่นกำเนิดในสหรัฐอเมริกา
และอาจจะมีถึงอาทิตย์ละพันเนี่ยครับเพราะว่าที่อื่นเปิ้ลยังบ่ทำแบบไก่แบบอินทรีย์กับเตื้อ ทำไมถึงเรียกว่าไก่อินทรีย์ คือว่าอาหารที่ไก่กินครับยัง อย่างน้อยที่สุดคืออาหารที่ไก่กินต้องเป็นอินทรีย์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เอานี่จะมีอย่างข้าวโพดเขาจะมาใช้สารเคมีเลยที่ไก่กินนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นข้าวโพดแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นถั่วเหลืองครับแล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลำที่เขาเนี่ยอินทรีย์ได้คือสามอย่างนี่บวกกันมันจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละแต่บางอันนี่เขาผลิตแบบอินทรีย์มาได้มันก็เลยขาดไปซาวไปก็เลยว่าเออสามารถ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะว่าที่ตึงวันเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าไข่ปลูก พวกข้าวโพดเนี่ยเขาจะมาให้เผาเลยเพราะว่าเขา คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนาะเขาทำแบบว่าทำแบบ พึ่งพาอาศัยกันในตำบลตัวแล้วว่า เขามีแม่ทาโมเดลคือเอาขยะแลกไข่ ไข่ที่มีขยะในครัวเรือนที่ว่าเป็นพวกผลไม้เสียที่มันเน่านะครับแล้วก็ผักที่เขาตัดแต่งที่มันแก่ครับ มาให้เขาได้แล้วเขาจะเอาไข่ไปให้แบบว่าแลกกันนะครับในตำบลนี้เนาะแต่ว่าถ้าสมมติบางคนเพิ่นก็เลี้ยงไก่อยู่แล้วบ่อยากได้ไข่เขาสามารถเอาขี้ไก่มาแลกกันเพื่อไปปลูกผักนะครับ จะทำแบบเป็นครบวงจรนะครับ แล้วก็ที่ที่เนี่ยมันจะมีเลี้ยงหนอน บี เอฟ เอส ไข่เคยรู้จักไหมครับ จักก่อน
บีเอฟ
ฮะ
เอส
ครับ Black Soldier Fly
Black แปลแปลอ่า Black ภาษาไทยแปลว่า
ทันสมัยมากเลย
ดำ Soldier Soldier Army
อย่างนี้ครับ
ทหารอ่าเออเออน่าลืมนี่นะลืมไปอ่ะดำทหาร fly
บิน
บินดำทหารบิน
อันนี้เป็นเลขใบคำ
บินทหารดำอ่ะภาษา
ไก่ด
รวมๆแล้วก้นท้องแมงอย่างก็ครับ
ไอ้แมลงทหารดำครับ
fly จริงๆภาษาอังกฤษก็แปลว่าแมลงวันได้ตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
อ่ามันชื่อนี้
เพราะแมลงแมลงตัวเนี้ยเขาบางคนก็คิดว่าเป็นแมลงวันที่มันตอมตามอาหารเนาะตามของเสียมันบัดใจครับ อันนี้จะเป็นแมลงที่ว่ามีโปรตีนสูง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบว่าแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคนะครับ แล้วแล้วไข่
กินได้ครับ
ไก่ของเขาอะที่กินอะแล้วมันจะมีโอเมก้าสามหกเก้าด้วย พอพอที่เขาได้ยินว่าโอเมก้าสามหกเก้ามันมาจากจากป่านะครับ แต่ทำไมมาเจอที่เนื้อไข่เนื้อไก่ของไข่ของเขาเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูได้เขาจะเรียกแบบครบวงจรแล้วเขาสามารถลดต้นทุนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไก่ไก่ไก่ตัวหนึ่งนะครับ จะกินหนึ่งขีดต่อวัน ร้อยตัวจะกินสิบกิโลเอ๋ครับ แล้วเขาเขาจะคิดว่าสามร้อยตัวมันจะกินหนึ่งพันกิโลต่อเดือน แต่เขากินแค่เจ็ดร้อยกิโล เขาจะลดได้เป็นสามสิบกิโลเออสามร้อยกิโลเลยครับ แล้วก็ตกกระสอบหนึ่งเนาะ มันจะกระสอบละห้าร้อยกว่าบาท เขาสามารถลดต้นทุนได้ห้าพันกว่าบาทอ่ะอย่างที่เขาเขาเขาเนี่ยแล้วลดต้นทุนได้มันคือกำไรของเขา แล้วก็ที่ตำบลแม่ทาครับ มันจะมีรถเก็บขยะ เขาจะช่วยกันในตำบลนะครับ ว่าเนี่ยอย่างไรก็ได้ที่เขาจะใจพลาสติกให้น้อยที่สุด ส่วนมากก็จะเป็นใบตองแบบนี้ครับผม ครับมี
ใช่ นะมี
มีอะไรถามไหมครับ
หนึ่งในนั้นที่แตกต่างแม่ทาไม่มีรถรถขนขยะเคยเห็นเนาะถ้าไปในเมืองหน้าบ้านจะมีถุงดำหมู่บ้านจัดสรรไหมก่อนแม่ทาไม่ได้ทำให้อย่างนั้นใครทำขยะก็เอาไปจัดการเองคนไปซื้อถุงพลาสติกมาเองไปใช้พลาสติกเยอะเท่าไหร่อบต.ไม่จัดการให้ต้องจัดการในครัวเรือนเองเพราะอันนั้นเป็นคุณต้องรับผิดชอบด้วยตนเองคุณใช้เยอะเท่าไหร่คุณก็ต้องไปรับผิดชอบทางที่ดีลดการใช้แม่นก่อครับเวลาเพื่อนบอกเนี่ยถุงผ้าแม่นก่อเนี่ยมันพยายามลดเนาะที่นี่ก็พยายามจะทำแบบนั้นแล้วขยะที่เป็นเศษอาหารเหมือนที่พ่อปองบอกลุงปองบอกนะว่าเดี๋ยวไปดูว่าเอาไปทำอะไรได้พ่องแต่ละบ้านที่มีเศษอาหารเหลือเนี่ยปกติเอาไปทำอะไรได้บ้างเศษอาหาร
ำ ทำปุ๋ย
ปุ๋ยหมักแม่นก่อที่โรงเรียนก็ได้ทำมีอะไรอีก
ตอบได้เลยครับ
อาหารสัตว์แม่นก่ออันเนี้ยอันนี้ก็จะกลายเป็นอาหารสัตว์แต่ว่าจะถูกหนอนย่อยมันจะกลายเป็นโปรตีนคือปกติแล้วเศษอาหารทั่วไปเนี่ยโปรตีนแบบมีอยู่แล้วมันจะเป็นแค่กากใยเป็นแค่กินให้อิ่มแต่เนี้ยไก่ไข่ใช่ไหมเวลาอยากได้โปรตีนต้องกินไข่ทุกวันครูก็จะบอกกินนมกินไข่ได้โปรตีนดังนั้นไก่ที่มันจะผลิตไข่ทุกวันมันก็ต้องจำเป็นต้องกินโปรตีนเพื่อจะต้องให้มีไข่ทุกวันดังนั้นมันจะเปลี่ยนจากเศษพืชผักกลายเป็นโปรตีนโดยใช้ตัว Black Soldier Fly หรือแมลงทหารดำแมลงทหารเสือได้หมดเลยเนาะ
ครับ